สมชัย ศรีสุทธิยากร ในหัวข้อ อนุทินวางกับดักตัวเองในการส่งคำถามประชามติของครม.แทนที่จะใช้คำถามของรัฐสภา ครม.นัดพิเศษประชุมกันอย่างฉุกเฉินในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันพฤหัสที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเถียงกันว่าจะใช้คำถามประชามติแก้รัฐธรรมนูญของใคร ระหว่างเวอร์ชั่นเห็นด้วยของรัฐสภา และเวอร์ชั่นเห็นชอบของอบวรศักดิ์ น่าจะไม่มีการเถียงกันด้วยซ้ำหลังจากอบวรศักดิ์ชี้แจงตามสไตล์นักกฎหมายว่า ใช้เห็นชอบดีกว่าเห็นด้วย เพราะสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ครม.จึงเลือกคำถามของครม.ทิ้งคำถามรัฐสภาไว้ข้างหลัง เป็นผลให้การทำประชามติครั้งนี้เป็นไปตามมาตรา เก้า วงเล็บ สอง ที่ริเริ่มโดยครม.ไม่ได้ใช้มาตรา เก้า วงเล็บ สี่ ที่เป็นการริเริ่มโดยรัฐสภา ทำให้เหตุผลที่จะอ้างว่าต้องทำโดยเร็วในเวลาน้อยกว่า หกสิบ วัน ที่พรบประชามติเปิดช่องให้ทำได้ด้วย สอง เหตุผล คือ หนึ่ง ความจำเป็นทางงบประมาณ หรือ สอง เหตุจำเป็นอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้ เหลือแค่ข้อหนึ่งข้อเดียว อ้างชาวบ้านคือรัฐสภาส่งมาไม่ได้แล้ว ดังนั้นจึงเป็นภาระของรัฐบาลในการพิสูจน์ว่าเป็นความจำเป็นทางงบประมาณ คือทำแล้วประหยัดงบประมาณแผ่นดิน จึงมีคำโตจากทั้งภราดร บวรศักดิ์และอนุทิน พูดตรงกันว่าทำประชามติพร้อมเลือกตั้งประหยัดไป สี่พัน ล้าน สังเกตดูประโยคแบบนี้กกต.ไม่เคยพูด เพราะเขารู้ว่าหากจัดพร้อมเลือกตั้งนั้น ประหยัดอย่างเก่งก็ได้แค่ สองพัน ล้าน เฉพาะในการทำประชามติครั้งที่หนึ่ง แต่จะทำให้การทำประชามติแทนที่จะรวบทำแค่สองครั้ง กลายเป็นต้องทำสามครั้ง ทำสามครั้งอย่างไรก็ใช้เงินมากกว่าสองครั้ง เพราะสองครั้งหลังนั้นใช้เงินเท่ากัน และครั้งแรกที่มาจัดพร้อมเลือกตั้ง อย่างไรก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท คำว่าประหยัด สี่พัน ล้าน จึงอาจมาจากความตั้งใจพูดให้ดูมีเหตุผลสอดคล้องเงื่อนไขในกฎหมาย หรือไม่ก็สอบตกคณิตศาสตร์ระดับประถมหนึ่ง ถามว่าถ้าครม.จงใจฝ่าฝืนเงื่อนไขในกฎหมาย โดยทำให้ประเทศต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท ต้องรับผิดชอบหรือมีความผิดอะไรไหม ถามผมคงตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมเป็นแค่บวกเลขให้เห็น ไม่เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย
มาต่อกันที่สุพิศาลอดีตสสส้มรุ่นบุกเบิก ลาแล้วฉุนปชนไม่ให้ลงสสต่อ พอถามเหตุผลก็ตอบไม่ได้ ถามเป็นความลับขนาดนั้นหรือ ขนาดเป็นรองหัวหน้าพรรคแฉเพื่อนส้มเดือด ซัดคณะกรรมการสรรหาตัดสินใจผิดพลาดบกพร่องไม่รอบคอบ จ่อเปิดตัวพรรคไทยธรรม พร้อมลงเขตชนอนุสรณ์ธรรมใจ อ้างปชนมองกทมได้เพราะกระแสพรรคไม่ใช่กระแสของตัวบุคคล คะแนนที่ได้ไม่เกี่ยวกับการทำหน้าที่ของสสในพื้นที่ ซึ่งค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถสู้ได้ เพราะภรรยาของตนก็เป็นสกที่ทำงานในพื้นที่ ตลอดจนประชาชนรู้จัก มั่นใจว่าสามารถทำคะแนนในพื้นที่ได้